มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดี จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจรบทที่1ข้อที่43ถึงข้อที่51ความว่า วันรุ่งขึ้น พระเยซูเจ้าทรงตัดสินพระทัยเสด็จไปยังแคว้นกาลิลี ทรงพบฟิลิปและตรัสกับเขาว่า จงตามเรามาเถิด ฟิลิปมาจากเมืองเบธไซดาเช่นเดียวกับอันดรูและเปโตร ฟิลิป พบ นาธานาเอลและบอกเขาว่าเราพบผู้ที่โมเสสและบรรดาประกาศกเขียนไว้ในพระคัมภีร์แล้ว ผู้นั้นคือพระเยซูบุตรของโยเซฟชาวนาซาเร็ธ นาธานาเอลจึงพูดกับฟิลิปว่า จะมีอะไรดีมาจากนาซาเร็ธได้หรือ ฟิลิปตอบว่ามาดูสิ พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็น นาธานาเอลเข้ามาเฝ้าจึงตรัสถึงเขาว่า นี่คือชาวอิสราเอลแท้เป็นคนไม่มีมารยา นาธานาเอลทูลถามว่า พระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าได้อย่างไร พระเยซูเจ้า ตรัสตอบว่า ก่อนที่ฟิลิปจะเรียกท่าน เราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อ นาธานาเอลทูลตอบว่ารับบี พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านเชื่อ เพราะเราพูดว่าเราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อหรือ ท่านจะเห็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก แล้วพระองค์ตรัสเสริมว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านจะเห็นท้องฟ้าเปิด และจะเห็นบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นลงรับใช้บุตรแห่งมนุษย์ คุณผู้ฟังครับ วันนี้ พอ ฟิลิป อันดรูและเปโตร ซึ่งมาจากเบธไซดา ได้พูดกับนาธานาเอล เราพบผู้ที่โมเสสและบรรดาประกาศกเขียนไว้ในพระคัมภีร์แล้ว ผู้นั้นคือพระเยซูบุตรของโยเซฟชาวนาซาเรต ทันทีที่ นาธานาเอลได้ฟัง เขาก็พูดขึ้นมาทันทีจะมีอะไรดีมาจากนาซาเรตได้หรือ ทำไม นาธานาเอลจึงพูดกับฟิลิปอย่างนี้คุณผู้ฟังครับ ก็เป็นเพราะว่า นาซาเรตนั้นเป็นถิ่นที่ชาวยิวรังเกียจนักในยุคนั้น เพราะนาซาเรตครั้งนั้นเป็นฐานที่ตั้งของกองทัพโรมัน กองทัพโรมันตั้งฐานอยู่ที่นี่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นาธานาเอลจึงพูด เรียกว่าออกจะแรงสักหน่อยจะมีอะไรดีหรือมาจากนาซาเรต คำพูดของเขาจะดูแรงไปครับ นาธานาเอลพูดอย่างนี้สะท้อนความคิดเห็นของคนทั่วไปได้เป็นอย่างดี เพราะบ้านเกิดของนาธานาเอลนั้น อยู่ที่คานา คุณผู้ฟังครับคานานั้นห่างจากนาซาเรตประมาณ6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อนาธานาเอลได้ยินว่าพระเยซูมาจากเมืองนาซาเรตเขาแปลกใจครับ แปลกใจยังไม่พอยังหันไปถามฟิลิปทันที จะมีอะไรดีมาจากนาซาเรตนั่นเป็นเพราะว่าเขาเติบโตและคุ้นเคย กับถิ่นนี้ มาตั้งแต่เล็ก ถามฟิลิป ฟิลิปก็ตอบว่ามาดูสิ นาธานาเอลคุณผู้ฟังครับไปหาพระเยซูเจ้า และ สุดท้ายก็ยอมเป็นศิษย์ของพระองค์ วันนี้พอพระเยซูเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นนาธานาเอลเข้ามาเฝ้าพระองค์ครับ พระเยซูเจ้า นี่คือชาวอิสราเอลแท้เป็นคนไม่มีมารยาโอ้โหคุณผู้ฟังครับ นาธานาเอลนั้นทูลถามพระเยซูเจ้าทันทีครับพระองค์รู้จักข้าพเจ้าได้อย่างไรแปลกใจครับ ก่อนฟิลิปจะเรียกท่านเราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อ เพียงเท่านี้ครับ นาธานาเอล ตรัสทูลตอบพระเยซูเจ้าพระอาจารย์พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล เพียงเท่านี้ครับ พระเยซูเจ้าตรัสเพียงเท่านี้ นาธานาเอลเชื่อ และพระเยซูเจ้าก็ตรัสว่าท่านเชื่อ เพราะเราพูดว่าเราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อหรือ ท่านจะเห็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกแล้วพระองค์ก็ตรัสเสริมว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านจะเห็นท้องฟ้าเปิดและจะเห็นบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นลงรับใช้บุตรแห่งมนุษย์ คุณผู้ฟังครับวันนี้ นาธานาเอล ได้พบกับพระเยซูเจ้าและ วันนี้เป็นศิษย์ของพระองค์อย่างเรียกว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆเปิดใจเป็นศิษย์ของพระองค์อย่างแท้จริง หากเพียงเขา มีทิฏฐิ และไม่แสวงหาความจริง วันนี้ก็คงไม่ได้พบกับพระเยซูเจ้าไม่ได้พบกับองค์พระผู้ไถ่อย่างแน่นอน ขอบคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ